สวัสดีครับ เพื่อนๆรู้กันไหมว่าโปรแกรมตระกูล Adobe เนี่ยมีอะไรกันบ้าง และแต่ละอย่างใช้ทำอะไร วันนี้น้องสายฟ้าไอทีจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ก่อนอื่นเลยครับ เรามาเริ่มกันที่โปรแกรม Adobe Photoshop ซี ซี เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการตกแต่งรูปภาพ ที่สามารถสร้างและแก้ไขรูปภาพได้อย่างมืออาชีพ โดยเฉพาะนักออกแบบนักวาด ย่อมรู้จักโปรแกรมนี้เป็นอย่างดี สอง โปรแกรม Adobe Illustrator เป็นอีกหนึ่งโปรแกรมที่นิยมมากในเหล่านักออกแบบมืออาชีพ เพราะสามารถทำงานได้อย่างหลากหลายและยืดหยุ่น สาม Adobe Premiere Pro ซี ซี เป็นโปรแกรมที่นิยมมากในการตัดต่อวิดีโอ ที่มืออาชีพและมือใหม่ใช้กัน เพราะตัวโปรแกรมใช้งานง่าย และยังมีฟังก์ชันในการทำงานหลากหลาย และยืดหยุ่นอีกด้วย สี่ โปรแกรม Adobe After Effects ซี ซี เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการสร้างงานกราฟิกเคลื่อนไหวเอฟเฟกต์ต่างๆ แม้แต่การทำแอนิเมชันแบบ สอง มิติ ห้า โปรแกรม Adobe InDesign ซี ซี เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการออกแบบสื่อสิ่งพิมพ์ได้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการนำภาพวาด หรือการนำรูปภาพมาดีไซน์เป็นปกหนังสือ หรือนิตยสารเป็นต้น หก โปรแกรม Adobe Dimension ซี ซี เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการออกแบบภาพสามมิติได้อย่างลงตัว เหมาะกับงานออกแบบแพ็กเกจผลิตภัณฑ์สำหรับโฆษณา เจ็ด โปรแกรม Adobe Audition ซี ซี เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการบันทึกเสียง ตัดต่อ แก้ไข เสียงหนัก เสียงเบา และยังมีเอฟเฟกต์เสียงต่างๆ ให้เราสามารถปรับแต่งได้อย่างอิสระ แปด โปรแกรม Adobe Animate ซี ซี เป็นโปรแกรมที่พัฒนาขึ้นจากโปรแกรม Flash ใช้ในการทำสื่อต่างๆ หรือแม้แต่กระทำแอนิเมชันสองมิติ ก็สามารถสร้างสรรค์ผลงานได้เหมือนมืออาชีพ เก้า โปรแกรม Adobe Lightroom ซี ซี เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการปรับแต่งรูปภาพ แต่จะไม่เหมือนกับโปรแกรม Photoshop ซี ซี เป็นโปรแกรมที่เหมาะกับช่างภาพ ไม่ว่าจะเป็นช่างภาพมืออาชีพ หรือช่างภาพมือใหม่ ก็สามารถทำงานได้อย่างง่าย สิบ โปรแกรม Adobe Premiere Rush เป็นโปรแกรมตัดต่อวิดีโอที่ตอบโจทย์กับบล็อกเกอร์และยูทูบเบอร์มากๆ พูดได้ว่าต่อให้ไม่เคยเรียน หรือมีทักษะการ สามารถสร้างผลงานได้อย่างมืออาชีพเลยทีเดียว และสุดท้ายนี้ครับ น้องสายฟ้าไอทีขอแนะนำโปรแกรม Adobe เอ็กซ์ ดี หรือชื่อเต็มๆก็คือ Adobe Experience Design เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการออกแบบหน้า ยู ไอ หรือที่เรียกว่า User Interface Designer ไม่ว่าจะเป็นออกแบบหน้า ยู ไอ ของสมาร์ทโฟน หรือเว็บไซต์ ก็สามารถออกแบบได้อย่างมืออาชีพ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับโปรแกรมตระกูล Adobe ที่น้องสายฟ้าไอทีมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ และยังไม่หมดแค่นี้นะครับ ในคลิปหน้าน้องสายฟ้าไอทีจะมาพูดถึง Adobe Document Cloud รอรับชมกันด้วยนะครับ วันนี้น้องสายฟ้าไอทีขอลาไปก่อนนะครับ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อพวกเราได้ที่ disadobeteam at v s t e c h dot co dot t h พวกเรายินดีให้คำปรึกษาตลอดนะครับ